ลองนึกภาพตามนะครับ ว่าอีเมลแค่ฉบับเดียวเนี่ยจะสร้างความเสียหายได้มหาศาลขนาดไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ กับกลโกงทางไซเบอร์ที่ถือว่าอันตรายสุดๆ รูปแบบหนึ่งเลย มันมุ่งเป้าไปที่ผู้บริหารระดับสูงโดยเฉพาะ หรือที่ในวงการเขาเรียกกันว่า ปลาวาฬขององค์กรนั่นเองครับ ห้าสิบ ล้านยูโร ย้ำอีกทีนะครับ ห้าสิบ ล้านยูโร คือตัวเลขนี้ไม่ใช่กำไรของบริษัท หรือว่าเป็นมูลค่าโปรเจกต์ใหม่นะครับ แต่ว่ามันคือจำนวนเงินมหาศาลที่บริษัทแห่งหนึ่งต้องเสียไปในพริบตาเดียว ใช่แล้วครับ ฟังไม่ผิดเลย ทั้งหมดนี้มาจากอีเมลปลอมๆ แค่ฉบับเดียวจริง ๆ ซึ่งนี่แหละครับ ก็นำเรามาสู่หัวข้อของวันนี้ การโจมตีที่เรียกว่า Whaling เอาละครับ แล้ว Whaling มันคืออะไรกันแน่ ถ้าเกิดว่าใครกำลังคิดว่ามันก็คงเหมือนอีเมลสแปมหลอกลวงทั่วไป ต้องบอกเลยว่าคิดผิดมหันต์เลยครับ เพราะว่านี่คือการโจมตีทางไซเบอร์ที่มันแนบเนียน แล้วก็น่ากลัวกว่านั้นหลายเท่าตัวเลย ถ้าให้พูดง่ายๆนะครับ ก็คือแทนที่แฮกเกอร์จะหว่านแหไปทั่วเพื่อจับปลาเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย พวกเขาจะเล็งฉมวกไปที่วาฬตัวใหญ่เลย ซึ่งก็คือพวก CEO CFO หรือผู้บริหารที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดในองค์กร เพราะอะไรนะหรอครับ เพราะถ้าสำเร็จแค่ครั้งเดียวเนี่ย ผลตอบแทนมันคุ้มค่าแบบสุดๆ ไปเลย ความแตกต่างที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ ฟิชชิงแบบที่เราเจอกันบ่อยๆ ก็เหมือนการสุ่มหว่านแหไปเรื่อยๆ ข้อความมันจะดูกว้างๆ ไม่ค่อยเฉพาะเจาะจงเท่าไหร่ แต่ Whaling เนี่ยคือการใช้ฉมวกพุ่งเป้าโดยตรงเลยครับ แฮกเกอร์จะทำการบ้านมาอย่างหนักเลยนะ ศึกษาเป้าหมาย รู้ชื่อ รู้ตำแหน่ง หรือแม้กระทั่งวัฒนธรรมองค์กร แล้วก็สร้างอีเมลที่มันดูสมจริงมากๆ สมจริงจนแทบจะแยกไม่ออกเลยทีเดียว และไอ้กลโกงที่ดูเหมือนกับในหนังแบบนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไง เอาล่ะครับ ลองมาฟังเรื่องราวของบริษัทแห่งนี้กันดู เอฟ เอ ซี ซี ครับ เป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนอากาศยานในออสเตรีย เรื่องราวของพวกเขานี่แหละครับ คือบทเรียนราคาแพงที่ทุกๆ องค์กรต้องศึกษาไว้เลย นี่แหละครับ คือข้อความในอีเมลที่แผนกการเงินได้รับ ลองสังเกตการใช้คำดูนะครับ มีทั้งการอ้างอำนาจของ CEO ความเร่งด่วนที่บอกว่าต้องทำให้เสร็จวันนี้ และความเป็นความลับ ซึ่งไอ้คำนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้คนรับอีเมลไม่กล้าที่จะไปถามใครต่อ และนี่คือความน่ากลัวของมันเลยครับ ขั้นตอนทั้งหมดนี้มันเรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะมันไม่ได้โจมตีที่ระบบคอมพิวเตอร์ที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่มันโจมตีที่จิตวิทยาของมนุษย์เรานี่แหละครับ คือความเชื่อใจในผู้มีอำนาจ และความกดดันจากคำว่าด่วน และนี่คือผลลัพธ์สุดท้ายที่เกิดขึ้น เงิน ห้าสิบ ล้านยูโรหายวับไปกับตา แล้วที่มันเลวร้ายไปกว่านั้นก็คือ ผู้บริหารสูงสุดสองคนต้องตกงานจากเหตุการณ์นี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแล้วนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นและอาชีพการงานที่พังทลายลงไปเลย แต่ว่าเงินอาจจะไม่ใช่สิ่งที่อันตรายที่สุดเสมอไปนะครับ บางครั้งสิ่งที่แฮกเกอร์ต้องการ มันมีค่ามากกว่านั้น แล้วก็สามารถสร้างความเสียหายได้ในระยะยาวเลย นั่นก็คือข้อมูลครับ อย่างเช่นในกรณีของ Snapchat รูปแบบคล้ายกันมากเลยใช่ไหมครับ อีเมลปลอมที่อ้างว่าเป็น CEO ส่งตรงไปยังแผนกบุคคล แต่คราวนี้สิ่งที่ขอไม่ใช่เงิน แต่เป็นข้อมูลส่วนตัวที่ละเอียดอ่อนที่สุดของพนักงานทุกคนในบริษัท ลองจินตนาการดูสิครับว่า ข้อมูลส่วนตัวที่สำคัญที่สุดของพนักงานหลายร้อยชีวิต ตกไปอยู่ในมือของมิจฉาชีพ มันสามารถนำไปสู่การเปิดบัญชีธนาคารปลอม การกู้ยืมเงินในนามของพนักงาน หรือการฉ้อโกงรูปแบบอื่น ๆ ได้อีกนับไม่ถ้วนเลย นี่คือความเสียหายที่ประเมินค่าเป็นตัวเงินได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของ เอฟ เอ ซี ซี Snapchat หรืออีกเคสอย่าง Ubiquiti Networks เนี่ย จะเห็นได้เลยค่ะว่ารูปแบบการโจมตีมันเหมือนกันอย่างน่าตกใจเลย คือการปลอมเป็นผู้บริหารเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ใช้ความเร่งด่วนเป็นอาวุธ ซึ่งผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือความเสียหายระดับหลายสิบล้านดอลลาร์ พอฟังมาถึงตรงนี้แล้วอาจจะรู้สึกว่า โห การโจมตีแบบนี้มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะป้องกันใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องราวต่อไปนี้จะแสดงให้เห็นว่ามันมีหนทางที่จะรอดได้เหมือนกันครับ คำตอบก็คือ ได้แน่นอนครับ แต่มันไม่ใช่ด้วยเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอะไรเลยนะ แต่เป็นด้วยสิ่งพื้นฐานมาก ๆ ที่เรียกว่ากระบวนการตรวจสอบ เรามาดูเรื่องราวของบริษัทที่รอดพ้นจากหายนะนี้กันดีกว่าครับ Mattel ครับ บริษัทของเล่นยักษ์ใหญ่ที่เรารู้จักกันดี เกือบจะกลายเป็นอีกหนึ่งสถิติของความเสียหายจากการโจมตีแบบ Whaling ไปแล้ว แต่ว่าพวกเขารอดมาได้อย่างหวุดหวิดเลยครับ เรื่องนี้มันน่าทึ่งมากเลยนะครับ แค่ความล่าช้าเพราะวันหยุดธนาคารแค่วันเดียวเนี่ย กลายเป็นช่วงเวลาทองขึ้นมาทันที นี่แสดงให้เห็นเลยครับว่าช่องว่างเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้น มันทำให้ทีมงานมีเวลาได้ฉุกคิด และนำไปสู่การตรวจสอบซ้ำ ซึ่งเนี่ยแหละครับคือหัวใจสำคัญที่ช่วยป้องกันหายนะครั้งนี้เอาไว้ได้ จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราดูกันมา เราได้บทเรียนอะไรบ้าง ผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ กลโกงรูปแบบนี้มันไม่ได้โจมตีที่เทคโนโลยีครับ แต่มันโจมตีที่จิตใจของคน หัวใจของมันคือสิ่งนี้เลยครับ Whaling มันโจมตีธรรมชาติของมนุษย์เราที่มักจะเคารพและเชื่อใจผู้มีอำนาจ แล้วก็ใช้ความเร่งด่วนมาบีบคั้นให้เราตัดสินใจพลาด ดังนั้นกรอบป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ย จึงไม่ใช่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ราคาแพงอะไรเลย แต่คือวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมให้เกิดการตรวจสอบซ้ำครับ ถ้ามีคำสั่งแปลกๆมา โดยเฉพาะเรื่องเงิน แค่ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมา หรือเดินไปถามให้แน่ใจก่อนเสมอ แค่นั้นเองครับ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับ องค์กรของเรามีกระบวนการที่ชัดเจนและรัดกุมมากพอที่จะรับมือกับอีเมลปลอมฉบับต่อไปแล้วหรือยัง เพราะในโลกไซเบอร์ทุกวันนี้ ปลาวาฬตัวต่อไปที่กำลังถูกเล็งเป้าอยู่ อาจจะเป็นองค์กรของเราเองก็เป็นได้ครับ